สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจ
โดโมมีนาซังครับผม สวัสดีครับผมที่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับนี่ก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor ร่วมมือกับ collab skin HRK Hard Rocker สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจนะครับ จังหวะนี้ผมเจอฮายาเตะพอดีแล้วโดนดึงจังหวะนี้ปา skill หนึ่งไปแล้วบอกเลยครับว่า skill ผมมันต่อเนื่องเลยนะครับผมนะ first blood เป็นที่เรียบร้อยของนัดเดียวของสจวต Hard Rocker นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมทำการรีวิว skin Hard Rocker นะครับผมที่มีกิจกรรมกับการแจก skin ฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งกิจกรรมนะผมก็มีระบุอยู่ในหน้าแท็บกิจกรรมได้เลยสามารถไปดูได้นะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมนะใครที่ยังไม่กรอกโค้ดนะครับผมนะสามารถไปกรอกโค้ดได้ลุ้นรับเอา น้องนกอ้วนสีฟ้านะครับผมกับ skin เช่า 1 วันของ HRK ซึ่งผมก็กด skin เช่าเพื่อมารีวิวณตอนนี้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะบอกเลยครับว่า skin โมเดลโคตรจะสวยและจะเท่ตาม step ของพี่เอกนั่นเองนะครับผมนะชุดก็เท่นะครับผม effect skill ก็มีนะครับผมแล้วบอกเลยครับว่าคุ้มต่อคุ้มเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ฮายาเตะจะเอาต่อเหรอตะกี้ที่โดน first blood ไปแล้วนะจังหวะนี้ผมขอทำการปา skill หนึ่งไป แล้วตอนนี้ทางของแก๊สรอจังหวะดึงแต่ว่าดึงไม่โดนนะผมเนาะไม่เป็นไรครับผมอีหยังว่าโดนสงสัยน่าโดน creep ตะกี้นี้ ไม่เป็นไรครับผมมาครับผมจังหวะนี้รอเวล4นะครับผมรอจังหวะที่จะทำชุดชุดนะครับผมเนาะเรายังไม่เสีย flicker แต่เราก็ดันป้อมไปเรื่อยๆมันก็ครึ่งหลอดเว้ยเอาต่อแล้วกันเนาะจังหวะนี้ปาตอร์ปิโดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค เรา หาเวล4ก่อนละกันเนาะโอเค ตรงนี้ตรงกลางยูจิครับผมกับทูเลนโกโจหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่ดูรู้คือ เราจะรอเอา 2 นาทีเพื่อที่จะเอา Abyssal Dragon เลยละกัน มาครับผมตีไปเรื่อยๆครับผมซึ่งนะผมเนาะก็กิจกรรมก็มีแจกเยอะมากนะทั้งอีโมจิทั้งทุกๆอย่างครับผมส่วนประกอบของกระเป๋าของนกอ้วนนั่นเองนะครับผมสามารถก็มีกิจกรรมเยอะเลยจริงๆพี่เอกก็รอบนี้มีรอบเดียวเท่านั้นสามารถ เอาได้แล้วตอนนี้เอาโหดูจีไอ้ดูโทลินโดนจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมเนาะโอ้โหมาคู่ combo เลย2ตัวนี้ แม่ปาไปเรียบร้อยผมคือเลื่อนโลละโอเค มาครับเคลียร์ตรงกลางต่อ ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ เราจะเอา Dark หรือจะเอามังกรดี แต่ตอนนี้เราเคลียร์ wave ก่อนโอเคครับผมเราจะเอาชารอนก่อนแล้วกันชิ้นแรก แต่ยูจิบอกเลยครับว่าเลือด low จังหวะนี้เนี่ยเราตายสถานเดียวก็เรียบร้อยสิครับผมรออะไรครับโดนพลังแข่งคุณแม่ของกรอเรียไปมาครับเอาไม่เอาแล้วกันเนาะโอเคเราโซนมังกรเอา Abyssal Dragon ดีกว่า จะได้เก็บ object ยาวๆไปครับผม มาแต่เจอทูเลนจังหวะนี้แปะ ulti ใส่มาแล้วกด passive เด่นแล้วโดนดึงเรียบร้อยผมโดนตอร์ปิโดก็เรียบร้อยสิครับผมรออะไรครับผมแล้วได้ Abyssal Dragon แน่นอน100%แล้วตอนนี้ฮายาเตะจ๋าท่านมาแล้วจ้าอยู่ตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวก็มาใกล้ๆครับผมนี่มันหลบหนีออกไปแล้ว แก๊กบอกรอดึงอยู่นะครับผมเนาะวันนี้ก็เล่นกับแก๊กนะครับผมก็จะเอาดึงโดนจังหวะนี้ก็โดนดูดเสีย Purify ไปโอ้โห ผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าไม่มี ulti ที่จะพร้อม แต่ตรงนี้ยูจิยูจิจ๋ายูจิยูจิมา ulti ดีรออะไร ulti หนีแล้ว flicker เข้ามาแล้วผม flicker หนีไปแล้วตอนนี้ครับผมยังรอดออกไปได้ครับผมแล้วดึงไปจังหวะนี้ไม่โดนไฮยาเตะครับผมไม่เป็นไรมาต่อไปโดนกดขู่ไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็รอ4นาทีไป นะครับมา ulti 13 วิครับผมรอสักครู่หนึ่งแวนการ์ดมันมั่วผมเพราะว่าเซเนเชียได้ Dark Slayer ไปก็เราเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆเนาะโอเค มาครับ ตีไปตีไปครับผมเนาะโอเคนะครับรอ4 นาทีแต่น่าจะตีป้อมนิดๆหน่อยๆเนาะโอเคได้อยู่แต่แกบอกว่า แม่ไฮยาเตะมันไม่มาเว้ย เราไปเอาทูเรนก่อนละกันจังหวะนี้เอ้ยตื่นไปดารอนนะจังหวะนี้โอ้โหนะโอ้โหยูจิแบบมาฉุดหลุดคาดไม่ถึงแต่ว่าเก็บตายไปเรียบร้อยเรายังรอดอยู่แล้วตอนนี้ทูเรนต้องถอยเอาไปก่อนโจโจแล้วตอนนี้ลองรอดออกไปได้ก็ผมไม่มี flicker แล้วโอเคโอ้โหตะกี้นี้ มาจากไหนวะ <laughs> มันมาจากไหนไม่เป็นไรเรารอดันไปเรื่อยเพราะไฮยาเตะมาจังหวะนี้แก๊กดึงแล้วโดนอีกแล้วครับผมแล้วโดนดูดว่าไม่ดูดแล้วไฮยาเตะคูไดเบตแล้ว flicker สวยงามมากครับผมแล้วขอฟรีอีสปอร์ตไป skill หนึ่งไปเรียบร้อยครับผมแล้วโกโจกดมุราสกิครับผมแต่ก็ไม่ไหวครับผมแล้วเก็บ kill ไปครับผม ultimate ไป3ตัวครับผมโอ้โหดึงโคตรสวยแล้วก็ดูดโคตรสวยนะครับขอบคุณมากครับผมคุณแก๊กโอ้โหนี่ครับเล่นด้วยกันมาไม่ถึง5เกมเราตอนนี้ดึงโดนอีกแล้วโอ้โห เอาให้สุดแล้วกดไอ้ดัดสายเวทเทเคเคนนะผม แน่โอ้ดึงแม่นจริงมือแม่นจริงอันนี้ยอมรับเลย <laughs> มาครับดันกลางต่อแล้วกันเนาะคีปมาพอดีแต่ไบรอนบอกว่าผมมี ulti พร้อมกันแต่รอที่จะดึงอีกแล้วผมใส่ไฮยาเตะอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับผมโอ้โหดันป้อมยาวแล้วข้างขวามีคนมาจังหวะนี้ไฮยาไม่ครับซีเนเทียพูดผิดไม่เป็นไรตอนนี้ตีไปเรื่อยแต่มันกดว่าซัมซาร่าใส่ครับผมแล้วตอนนี้นะจะไปยื้อสุดความสามารถแล้วเก็บ kill ของออนสลอดของทางผมไปยังหนีออดออกไปได้แล้วฮิวเด้งโคตรจะเยอะแต่ตอนนี้ตรงกลางจะเอาต่อผมรอเลี้ยวตายไปที่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรตอนนี้คลิปไม่มีครับผมแล้วได้บัตรบาดไปของทางของนาคอนแลกกันไปด้วยกันที่ shutdown ครับผมของทางทูเรนไปมาครับผมเนาะช่วงนี้ก็มี skin เช่าของทูเรนโกโจกับยูจินะครับผมของไบรอนก็บอกนะครับว่า เกลื่อนทั้งเซิร์ฟนะครับผมก็เล่น3วันก็ใช้ให้คุ้มนะครับหรือจะเก็บดองไว้ก็ดีโอเคดึงไม่โดนนะผมไม่เป็นไรตอนนี้ตีไปเรื่อยๆเหมือนมาจังหวะนี้มันเอาชุดคาดไม่ถึงอีกแล้วผมแล้วตอนดูดจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมไปหวันไปแล้วแต่ไฮเตะจะมาลำคุณไอบิดก็ไม่ได้ครับผมนอนซีเนเทียมาพอดียังหนีรอดออกไปได้ครับผมแต่ข้างบนจังหวะนี้มากันกล้าเจอมาจ้าครับผม1-1ไม่ถือว่าลุมนะผมตอนนี้ผมเอาสุดความสามารถแล้วได้กดโค้ชบอลแล้วกด flicker โยกไปแล้วตอนนี้โดนปิดหลังครับผมเรียบร้อยครับผมเก็บ kill ของทางรอเลี้ยวไปแล้วตอนนี้ ซีเนเทียจ๋าตี buff แดงอยู่แกบอกขอมขอดึงที่จะเอา buff แดงเลยละกันจังหวะนี้ผมเนาะแล้วอัดซานซาร่ายังไม่ออกแล้วก็กดปาตีไปแล้วตอนนี้ปาไปหนึ่งทีล่อซื้อไปก่อนแล้วตอนนี้โกโจในนี้อ้าวมันอยู่นี่นี่ว่ะเฮ้ยมันหายตัวอยู่นี่หายตัวไปแล้วหายตัวไปแล้วนี่ปาไปก็ผมยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยังตึงไม่โดนไม่เป็นไรมันยังอยู่นี่ไงโอ้โหมันเดินหนีไปแล้วแหม หาดิไม่มีไว้โอเคไม่เป็นไรมันน่าจะกลับบ้านแล้วโอเค มาครับรอซื้อตี buff แดงก่อนแล้วกันแต่เจอทูเลนจังหวะนี้เจอมาจ้าจังหวะนี้แล้วดึงมันกด skill 2ชาร์จอยู่ครับผมแล้วกดนี้ปาไปนึกคลมแล้วตอนนี้มันไปอยู่ที่นู่นแล้วปา skill 1ไปครับผมก็กด Ghost Walk หรือยังไม่กดก็เรียบร้อยสิครับผมแล้วเก็บ ultimate ไปและไบรอนกับยูจิไบรอนของทางคูเลนจังหวะนี้ก็เลือดจะ low จนกันปาตอร์ปิโดไปนิดๆหน่อยๆก็ตอนนี้ก็ผมเลนกลางที่จะดันไปเรื่อยๆสุดความสามารถและตอนนี้เลนบนก็ดันอยู่เช่นกันเราจะไปเอาเลนบนเลนล่างดีปะ กดดันก่อนแล้วกันเนาะกลางกำลังมาพอดีให้นาคอสไปอยู่เลนบนไปโอเค โอเคเช็คไปเรื่อยๆครับผมนะ มาตรงกลางจังหวะนี้มันจะกันได้หรือเปล่าตอนนี้มันพุ่งเข้ามาจังหวะนี้แล้วกดเพคเคนเรียบร้อยครับผมแล้วเรียบร้อยแน่นอน 100% dominating ของผมฟรีอีสปอร์ตไปตรงกลางคลิปยังไม่ตายต้องดันต่อสิครับผมรออะไรล่ะจังหวะนี้ไปกันต่อครับผมเหลือ10วิ ulti ครับผมแล้วทางนาคอยก็ดันป้อมบนไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ดึงไม่โดนครับผมตอนนี้ขอทำการตีป้อมกันแล้วมูราสกิล็อกเป้าจังหวะนี้ดึงแล้วนี่ผมยังไม่ได้ครับผมโอเคตอนนี้รอจังหวะที่จะเคลียร์ wave ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ดาฟิกเกอร์โยเข้าไปแปะเรียบร้อยครับผมน้อยคาดไม่ถึงใช่ไหมล่ะโอ้โห ผมคือ carry คุณภาพที่คุณไว้วางใจนะครับโอ้โหโคตรสวยงามตะกี้นี้แปะแบบคาดไม่ถึงจริงๆและตายด้วยนะสถานเดียวจังหวะนี้มาจ้าแล้วครับผมโอ้โหไม่โดนแต่ว่าซีเนเทียปิดข้างหลังปาซานซาร่าใส่จังหวะนี้ก็คงไม่น่ารอดครับผมแล้วเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้นะตอนนี้ดูดไปนะผมสวยงามครับผมแต่ว่าไม่มีใครมา โดนดูดด้วยไม่เป็นไรตอนนี้รอตรงกลางที่จะเข้ามาก็ผมแต่คงมีอีกนานยาวไกล ยูจีจะเอาต่อไหมล่ะพี่จะเอาต่อไหมนี่มันพุ่งมาแล้วโดนดึงจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยแล้วผมทำการหมัดเทคเคนแล้วผมเราคงไม่น่ารอดแล้วผมแล้วเก็บ kill เรียบร้อยไปแล้วนี้ปาไปตอร์ปิโดไปเรียบร้อยแล้วผมแล้วปา skill หนึ่งไปโอ้โหโคตรจะครึ่งหลอดนะผมโคตรจะแรงตรงกลางมาพอดีจังหวะนี้บอกเลยว่าฟรีต่อเนื่องเลยแล้วผมแล้วดึงไม่โดนนะผมไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ creep เข้ามาเหลืออีก6วิ ulti รอสักครู่หนึ่งตอนนี้ตีกดดันใส่ทางของมาจ้าแล้วกด Ghost Walk หนีออกไปแล้วและตอนนี้เลนกลางผมพอที่จะดันเรียบร้อยแน่ๆ 100% ก็ผมแล้วป้อมแตกไปแล้วตอนนี้ทางของซีเนเทียก็เหลือครึ่งหลอดแล้วผมมันยังไม่กดปาซันซาร่าเราก็รอแปะ ulti อยู่แล้วไม่รู้จะแปะตอนไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ creep หมดพอดีแล้วตอนนี้เลนล่างกำลังมาเลนกลางกำลังมาอีกเช่นกันภายในอีก30วินาทีมาครับจังหวะนี้ยูจิเขาจะเอาต่อแล้วตะกี้ไม่เข็ดใช่ไหมตอนนี้บัตรซานซาร่าใส่ทางไม่ใช่ครับทางของซีเนเทียไปตอนนี้ปาไปเรื่อยๆใส่ขู่ครับผมเลยไปลอยไปแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วเขาโดนทายาเตะโดนดูดไปตรงนี้โดน cancel ไปนะตอนนี้ทางของนาคอดันป้อมอยู่แล้วตอนนี้สุดความสามารถยื้อโลมากครับผมเนาะและตอนนี้มันกดดันจริงๆได้มาจ้าปิดหลังฟิกเกอร์โยจังหวะนี้ก็คงกด Ghost Walk หนีเช่นกันแล้วผมขอกดปาตอร์ปิโดไปเรียบร้อยแล้วยังไม่ตายอีกหรือไงวะเนี่ยกูถามจริงเถอะแล้วดึงไม่โดนจังหวะนี้ขอทำการแปะไปเรียบร้อยครับผมแล้วเลนล่างกำลังมาครับผมนาคอดันฟรีอีสปอร์ตไปตอนนี้เลนกลางมาพอดีรอจังหวะก่อนนะผมเลือด low มากต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้นาคอสเก็บ kill ของทางซีเนสเซียไปจังหวะนี้ดูเหมือนจะจบได้แน่นอนแล้วตอนนี้เราขอทำการดูสกิลล็อกป้ายังไม่ตายผมก็กดวอสวอไปไม่มีฟิกเกอร์เรียบร้อยเช่นกันนะครับผมแล้วตอนนี้นาคอสของทางของไปกดทางของทุเรียนนะทางของยูจิยังไงต่อยูจิยังไงต่อเลือด low ครับผมไทยเตะเลือด low เช่นกันและ creep มีพอดี creep มีพอดีต้องจบเกมแน่นอนแล้วผมนะเพราะว่าฝั่งนู้นเหลือแค่2ตัวแล้วแปะ ulti ไปเรียบร้อยแล้วผมยูจิน่าจะตายแน่นอนสถานเดียวเรียบร้อยแล้วผมได้คู่ได้บิดของทางไทยเตะไปเคลียร์ creep แต่ก็ไม่ไหวของผมนะแล้วจบเกมเป็นที่เรียบร้อยไล่สกอร์ไปโอ้โหและที่การรีวิว skin พี่เอก HEARTROCKER นะครับผมนะใครที่อยากจะเล่นล่วงหน้าก็กรอกโค้ดตามที่ระบุในใต้คอมเมนต์หรือในที่อธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็ผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับใครชอบมากดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสกินในทาง bye bye ครับผมเจอกันใหม่ skin หน้าครับ